10 หุ้นถูกที่สุดใน SET100ประจำเดือนตุลาคม สวัสดีครับมือใหม่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rjarntor ช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อน เราอยู่ในซีรีส์สอนเล่นหุ้นมือใหม่รวยหุ้น ควรจะรู้อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไปอัปเดต list กันว่า 10 หุ้นที่ถูกที่สุดใน SET100ประจำเดือนตุลาคมนี้ จะมีหุ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะครับ ตกเป็นของตัว Q House หรือว่า Quality House นะครับ ซึ่งก็ PE อยู่ที่ 7.48 เท่า ซึ่ง Q House เองก็เป็นหุ้นที่ดร.นิเวศเนี่ยนะครับเขาถือลงทุนอยู่ด้วยนะอ่ะเราไปดูตัวผลประกอบการนะครับของตัว Q House กันนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูที่บรรทัดกำไรสุทธิเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีนะก็เป็นไปตามภาวะของอุตสาหกรรมอสังหาที่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะแม้ว่าจะมีการช่วงหลังๆเนี่ยนะครับมีการที่กนง.เนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อเป็นการกระตุ้นอสังหาเนี่ยแต่ว่าดูโดยบรรยากาศภาพรวมเนี่ยอสังหาก็ยังค่อนข้างจะตื้อๆอยู่นะอ่ะเรามาดูครับปี 64 กำไรอยู่ที่ 1,600 ล้าน 65 เติบโตขึ้นมาเป็น 2,400 ล้านนะครับ66นะครับเติบโตขึ้นมาเป็น 2,500 ล้านพอปี 67เนี่ยเริ่ม drop ลงละเหลือ 2,100 ล้านแล้วพอมาปีนี้ครับครึ่งปีกำไรมาไม่สวยเลยนะครับกำไรครึ่งปีมาแค่700กว่าล้านเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นปีนี้กำไรลดลงแน่นอนนะครับ2ปีต่อเนื่องติดต่อกันนะครับต่อมาคือ ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จาก 6% นะครับเคยขึ้นไป 8.7 8.9 นะครับลงมา 7.4 ล่าสุดประมาณสัก 6% นะครับก็ถือว่าต่ำนะครับไม่สูงเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในตัว Q House เนี่ย100 บาท ปีนึงผ่านไปกำไรประมาณ 6 บาทนะครับตัวของอัตรากำไรสุทธิหรือว่า Margin นะครับ Margin เนี่ยยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับจาก 20 นะครับ 25 27 24 ปัจจุบันประมาณสัก 23 กำไรเมื่อเทียบกับยอดขายหมายความว่ายอดขาย 100 บาท Q House กำไรประมาณ 23 ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่นะครับ PE นะครับเคย 11 เท่านะครับ13 เท่า 9 เท่า 8 เท่า ปัจจุบันอยู่ที่ 7.48 ก็ต้องบอกว่า PE เนี่ยอาจจะดูว่าไม่ได้สูงนะแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยกำไรของ Q House ลดลงอีก นะครับ PE มีโอกาสเพิ่มนะเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าหันไปดู PBV ต้องบอกว่าถูกเลยนะครับเคย 0.9 นู่นน่ะแต่ตอนนี้ 0.45 แสดงว่าลงมาแล้วครึ่งหนึ่งก็สอดคล้องกับราคาหุ้นนะครับ เคยประมาณสัก 2.3 ปัจจุบันเหลือ 1.2 อะไรเงี้ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก PBV เนี่ย ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าไม่ได้แพง แล้วพอโอเคราคาปรับตัวลงมานะครับครึ่งๆเลยเนี่ยนะครับเงินปันผลที่เคยจ่ายประมาณสัก5% 4% 6% ก็เริ่มมาจ่ายระดับประมาณสัก 8% แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าในอนาคตกำไรลดลงเนี่ย dividend เงินปันผลอาจจะมีโอกาสลดลงได้อ่ะไปดูกันที่อันดับที่ 9 นะครับ ตกเป็นของตัว BLA นะครับ PE อยู่เพียงแค่ 6.47 เท่า ขึ้นต้นด้วยเลข 6 แล้วนะ เราไปดูตัวผลประกอบการของ BLA กันนะครับ BLA ก็คือบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ เราไปดูที่บรรทัดกำไรสุทธิของบริษัทนี้ต้องถือว่าดูดีนะครับ ดูดีนะ ปี 64 นะครับกำไรอยู่ที่ 3,200 ล้าน ปี 65 ทรงตัว 3,200 ล้านครับ ปี 66 drop ลงเหลือ 2,500 ล้าน แต่พอปี 67 สวยเลยกำไรทำ new high นะครับ 3,600 ล้าน แล้วปีนี้ครับ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนกำไรก็มา 3,300 ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นทรงกำไรปีนี้นะครับหายห่วงนะครับ น่าจะชิวๆ ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนจากประมาณ 6%ปลายนะครับลงมาที่ 5.7% 7.8% ล่าสุด 11% ถือว่าแนวโน้ม ROE เนี่ยดีเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในบริษัท BLA 100 บาท ปีหนึ่งผ่านไปกำไรประมาณ 11 บาทนะครับ ต่อไปคืออัตรากำไรสุทธิหรือกำไรเมื่อเทียบกับยอดขายนะครับ จากประมาณสัก 5% 6%เนี่ยก็ขึ้นมาเป็น 7%ปลาย ล่าสุด 28%นั่นหมายความว่ายอดขาย 100 บาทเนี่ยนะครับ BLA จะกำไรถึง 28 บาท ก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ ไปดูตัว PE นะครับก็ต้องถือว่าถ้าเทียบกับในอดีตตอนนี้ก็ต้องถือว่าถูกเลยนะครับ เมื่อก่อนเคย 20 เท่า 15 เท่า 13 11 ปัจจุบัน 6 เท่านะครับ Price per book หรือ PBV นะครับก็ต้องถือว่าเทียบกับในอดีตตอนนี้ก็ต้องถือว่าต่ำสุดแล้วนะครับ เคย 1.3 1.2 0.8 0.7 ปัจจุบัน 0.65 dividend เงินปันผลนะครับจากที่จ่ายแค่ 1%นะครับมาเป็น 3% drop ลงมาเหลือ 2%ตอนนี้ประมาณสัก 3.6 3.7%ก็ถือว่าเริ่มจะมีการจ่ายปันผลอยู่เหมือนกันนะครับไปดูกันที่อันดับที่ 8 นะครับตกเป็นของตัว PTTEP หรือว่าปตท.สผ.นะครับ PE อยู่ 6.47 เท่า ก็เท่ากับ BLA เลยนะครับ เราไปดูตัวงบการเงินของปตท.สผ.นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราดูที่บรรทัดกำไรสุทธิต้องบอกว่าโอ้โหบริษัทนี้กำไรมันเยอะมากๆเลยนะครับ ปีหนึ่งกำไรระดับประมาณสัก 70,000 ล้าน 70,000 ล้านเยอะมาก น่าจะเป็นรองแค่ปตท.ตัวเดียวนะปตท.สผ.น่าจะเป็นตัวที่ บริษัทที่กำไรสุทธิต่อปีต่อปีเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของตลาดหุ้นไทย เพราะนั้นก็ไม่ธรรมดา ปี 64 กำไร 38,000 ล้าน ปี 65 กำไรเป็น 70,000 ล้าน ปี 66 76,000 ล้าน ปี 67 โตต่อเป็น 78,000 ล้าน แต่ปีนี้ครึ่งปีมาประมาณ 30,000 ล้าน เพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยกำไรปีนี้น่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับสำหรับตัวปตท.สผ.แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะ แต่ปีนี้กำไรลดลงนะครับ ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 10% 16 15 15 ปัจจุบัน 12 หมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในปตท.สผ. 100 บาท ปีนึงผ่านไปเนี่ยกำไร 12 บาทนะครับอัตรากำไรสุทธินะครับหรือว่ากำไรเมื่อเทียบกับยอดขายก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับจาก 16.5 นะครับ 20 24 24 ปัจจุบัน 20 นั่นหมายความว่ายอดขาย 100 บาทปตท.สผ.หรือพี่เทพเรากำไรประมาณ 20 บาทก็ไม่เลวครับ not bad ถือว่าดีPE นะครับถ้าเทียบกับในอดีตก็ต้องถือว่าไม่ได้แพงนะเคย 15 เท่า 10 เท่า 8 เท่า 6 เท่า ปัจจุบัน 6.47 6 เองอะ 6.47 ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ PBV ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับปี 64 เคย 1.1 1.4 1.1 0.9 ตอนนี้ 0.82 ต่ำกว่า 1 เราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของลงทุน แล้วก็ตัวของ dividend เงินปันผลช่วงหลังๆ ก็จ่ายแบบ top form เหลือเกินเมื่อก่อน 3% นะครับ 2.8 6% นะครับ 8% ตอนนี้เกือบ 9% เลยสำหรับตัวปตท.สผ.ต้องบอกว่าเป็นตัวที่จ่ายเงินปันผลสนุกสนานเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวนี้มีความเป็นโภคภัณฑ์นะครับถ้าปีไหนเนี่ยราคาน้ำมันไม่ดีราคาน้ำมันลงเยอะๆเนี่ยถ้ากำไรเขาน้อยเงินปันผลเขาก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงนะต่อไปนะครับอันดับที่7นะครับอันดับที่7ตกเป็นของตัว BBL หรือว่าแบงก์กรุงเทพ PE อยู่ที่ 6.43 เท่า ไปดูตัวผลประกอบการของ BBL กันนะครับแบงก์กรุงเทพช่วงนี้แบงก์ก็มาแรงมากๆนะครับไปดูดัชนีของ sector แบงก์นะครับก็โอ้โหเรียกว่าขึ้นแบบนี่นะครับเรามาดูเลยแบงก์นะครับดัชนีของ sector แบงก์นะเนี่ยนะ แบงก์นะครับนี่อันนี้ ดูครับดูครับโอ้โหขึ้นมาแบบอย่างสวยนะครับตอนนี้กำลังจะมา test แนวต้านแล้วถ้าผ่านแนวต้านได้มีโอกาสไปต่อแต่ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลงนะครับแบงค์เนี่ยต้องบอกว่าพอกำไรไตรมาส3เนี่ยออกมาดีนะครับตัวที่ดีที่สุดจริงๆคือ KTB โต 25% โอ้โหเงินมันก็ไหลเข้ามาที่ sector แบงค์โดยเฉพาะยิ่งต่างชาติก็เหมือนกับว่ามากระหน่ำซื้อแบงค์ในประเทศบ้านเรานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับแบงค์ประมาณเกือบหมดเลยอ่ะมันอยู่ในระดับที่อยู่ด้านบนแล้วนะไม่ได้บอกว่ามันจะลงแล้วพรุ่งนี้มันอาจจะยังมีแรงเฉื่อยไปได้ต่อแต่แถวๆเนี้ยมันน่าจะใกล้ๆจุดสูงสุดแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมันอาจจะยังขึ้นอยู่นะแต่ต้องระวังมันไม่ใช่จุดที่จะไปซื้อแล้วก็ถือยาวไม่ใช่นะครับแต่ซื้อแล้วเล่นรอบเล่นเก็งกำไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดจะไปซื้อถือยาวตรงนี้เนี่ยรับรองว่าต้นทุนสูงแน่นอนนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเนี่ยแบงค์ขึ้นมาสวยงามอ่ะเรามาดูตัว BBL ครับโอ้โหถ้าเราไปดูกำไรสุทธินี่ต้องบอกว่ามันสุดยอดนะครับปี 64 นะครับกำไร 26,000 ล้าน 65 โตเป็น 29,000 ต่อมา 41,000 โอ้โหโตกระโดดต่อมา 45,000 ยังโตอีก 45,000 ล้านต่อปีนะครับมันเยอะมากนะแล้วปีนี้ครับครึ่งปีกำไรมา 24,000 ล้านโคตรสวยยังไงปีนี้ทรงกำไรอยู่ในระดับสูงแน่นอนกำไรต้องประมาณ 45,000 ล้านบวกลบแถวๆนี้นะครับไปดูตัว ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนถ้าเทียบกับในอดีตก็ต้องถือว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับจากประมาณ 5.6% 5.8 8 8.3 ปัจจุบัน 8.5 นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงใน BBL 100 บาทเนี่ยปีนึงผ่านไปเนี่ยกำไรประมาณ 8.5 บาทนะครับต่อมาคืออัตรากำไรสุทธิหรือ Margin นะครับกำไรเมื่อเทียบกับยอดขายดูทรงแล้วเพิ่มขึ้นดูดีนะครับจาก 17 นะครับ 16 17.4 17.8 ล่าสุด 20 หมายความว่ายอดขาย 100 บาท BBL จากกำไร 20 แล้วก็มากที่สุดในรอบ 5 ปีนะครับไปดูตัวPE นะครับต้องถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากกำไรโตขึ้นมาเยอะจาก PE 10 เท่า 10 เท่า 7.4 6.6 ปัจจุบัน 6.43 ไปดูตัวPBV นะครับ PBV ของ BBL เนี่ยมันจะต่ำจริงๆนะมันอยู่ประมาณสัก 0.5 เท่าบวกลบเนี่ย 0.48 0.55 0.57 0.53 0.53 ประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าซื้อถูกกว่าเจ้าของลงทุนประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับตัว dividend เงินปันผลเมื่อก่อนเนี่ยนะครับประมาณสัก 2% นะครับขึ้นมาเป็น 2% ปลาย 4.6% แต่ตอนนี้ทะลุ 5% แล้วนะครับสำหรับตัว BBL ไปดูกันที่อันดับที่ 6 ตกเป็นของตัวอมตะ PE นะครับอยู่ที่ 6.38 เท่า ไปดูตัวผลประกอบการของอมตะกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไปดูที่บรรทัดกำไรสุทธิก็ต้องบอกว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะสำหรับตัวนี้อ่ะปี 64 กำไร 1,400 ล้าน 65 โตพรวดเลยนะครับเป็น 2,300 ล้าน 66 drop ลงมาเหลือประมาณ 1,800 1,900 ล้าน 67 โตอีกแล้วนะครับ 2,400 2,500 ล้าน แต่ปีนี้นะครับกำไรครึ่งปีแรกก็มาประมาณสักพันล้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกำไรของบริษัทนี้เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นขึ้นลงไม่ค่อยจะมีความเขาเรียกว่ามีเสถียรสักเท่าไหร่เดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยอาจจะขึ้นอยู่กับว่าปีไหนขายที่ดินได้มากได้น้อยอย่างไรนะครับนี่ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของตัวนี้นะครับต่อมานะครับไปดูตัว ROE นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนแนวโน้มคือดีนะครับแนวโน้มคือดีจากประมาณสัก 8% 12 9 11.7 12.8 ถือว่าดีถ้าเราเอาเงินไปลงในอมตะ100 บาทปีนึงผ่านไปจะกำไร 12.78 บาทถือว่าดีครับถ้าเทียบในอดีต อัตรากำไรสุทธินะครับแม้ว่ามันจะดูว่า drop ลงแต่ส่วนตัวก็มองว่ายังโอเคอยู่นะประมาณ 21% เนี่ยถือว่าดีนะครับก็คือยอดขายนะครับกำไรเมื่อเทียบกับยอดขายนะครับจาก 36% 38 25 23 ปัจจุบัน 21 นะครับก็หมายความว่ายอดขาย100 บาทเนี่ยกำไรประมาณสัก 21สำหรับตัวอมตะนะครับแม้ว่าจะลดลงแต่ว่ายังอยู่ในระดับแบบ 20% นี่ถือว่าเยอะนะ ต่อไปครับไปดูตัว PE นะครับ ก็ถ้าเทียบกับในอดีตตอนนี้ก็ต้องถือว่าต่ำนะ เคย 22 10 เท่า 15 15 ปัจจุบัน 6.38 นะครับ 6.38 เท่าก็ต่ำเมื่อเทียบกับในอดีต แต่ก็อย่าลืมครับว่าบริษัทนี้คือดูกำไรมันแบบมันมีโดดไปโดดมาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ย เพราะฉะนั้นกำไรมันดูไม่มีความสม่ำเสมอ ถ้าปีไหนนะครับกำไรมัน drop ลงปีไหนกำไรลดลง PE มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปแต่ถ้าดู PBV ต้องบอกว่าถูกจริงถ้าเทียบกับในอดีตนะ เมื่อก่อนเคย 1.4 1.2 1.5 1.5 ตอนนี้ 0.8 ต่ำกว่า 1 แล้ว เราซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเจ้าของลงทุนแล้วตอนนี้ แล้ว dividend เงินปันผลนะครับก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะจาก 1% กว่านะครับมา 2% กว่า ปัจจุบันทะลุ 5% ต่อไปไปดูอันดับที่ 5 ตัวเป็นของตัว CPF นะครับ PE อยู่ที่ 5.96 เท่าCPF นะครับเราไปดูตัวผลประกอบการของ CPF ไปดูที่บรรทัดกำไรสุทธินะครับ ก็บอกได้เลยว่าปีนี้นี่คืออลังการงานสร้างเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ปีนี้กำไรเด็ดขาดมะเขือขื่นแน่นอน ปี 64 กำไร 13,000 ล้าน 65 ตัวนิดหน่อย 14,000 ล้าน 66 ขาดทุน 5,000 ปัญหาหมูเถื่อนทะลักเข้ามาทำให้ราคาหมูตกต่ำนะครับ ก็ขาดทุนไปปีนั้น 5,200 ล้านนะครับ ปี 67 turnaround กลับมาสุดยอดกำไรประมาณสัก 19,500 ล้าน พอปีนี้ครับ 6 เดือนกำไรจะ 19,000 แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้กำไรโตแบบกระฉูดแตกเอาไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับโตแบบประหลอดแตกเอาอย่างนี้นะครับ ต่อมาไปดูตัว ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนนะครับก็แนวโน้มมันเพิ่มขึ้นเนาะนะครับเพราะกำไรมันเพิ่มอาจจาก 6% 6% นะครับติดลบเนื่องจากขาดทุนนะครับ 8% 12% นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงใน CPF 100 บาท ปีนึงผ่านไปกำไร 12 บาทนะครับอัตรากำไรสุทธิ หรือว่า Margin นะครับก็คือกำไรเทียบยอดขายนะครับจาก 2.7 2.3 ติดลบเนื่องจากขาดทุน 3.8 ปัจจุบัน 7.15 คือตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น soft commodity พวกราคาหมู ราคาไก่ ราคาเป็ด ราคาไข่ ราคากุ้ง ราคาอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็น soft commodity นะครับ คือมันเป็น commodity นั่นแหละ แต่ว่าราคาเนี่ยความผันผวนมันจะน้อยกว่าพวก hard commodity hard commodity เช่นพวกน้ำมันอะไรเงี้ย ราคามันจะเคลื่อนไหวค่อนข้างจะหวือหวา แต่ถ้าเป็น soft commodity ก็จะเคลื่อนไหวหวือหวาน้อยกว่า แต่ก็ยังถือว่าเป็น soft commodity อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมีลักษณะของการเป็น commodity ปุ๊บเนี่ย margin มันจะไม่ได้สูงนะครับเนี่ยประมาณเนี่ย2-3%ตอนนี้7%นี่ถือว่าสูงมากแล้วนะครับคือสูงมากๆแล้วอ่ะโอเคไปดูตัว PE ครับ ด้วยความที่ปีนี้กำไรมากกำไรเยอะมากเนี่ย PE มันก็เลย drop ลงนะอ่ะเรามาดูครับ PE เคย 16 เท่า 11 นะครับอันนี้ไม่มี PE เนื่องจากขาดทุน 12 เท่าปัจจุบันประมาณ 5.96 เท่านะครับ 5.96 เท่าก็ถือว่าต่ำแต่อย่างไรก็ดีครับถ้าเกิดว่ากำไรลดลง PE มีโอกาสที่จะเพิ่มต้องระมัดระวังสำหรับตัวที่เป็น soft commodity แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูตัว PBV ก็ถือว่าไม่แพงครับ 0.7 เท่าเท่านั้นเองเคย 1 เท่า 0.8 0.7 0.78 และ 0.74 ก็ถือว่าต่ำกว่า 1 อ่ะซื้อถูกกับเจ้าของลงทุนนะครับ dividend เงินปันผลนะครับก็ถือว่าเริ่มที่จะจ่ายเนื่องจากว่ากำไรมันดีอ่ะนะครับปันผลก็เลยเยอะหน่อยนะเคย 3.9 2.6 3.8 ไม่จ่ายอันนี้ประมาณ 4.5 เท่านะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเงินปันผลของ บริษัทที่เป็น soft commodity มันจะผันผวนเหมือนกันกำไรดีปันผลเยอะปีไหนกำไรไม่ดีปันผลน้อยนะครับต่อไปครับไปดูที่อันดับที่4ตกเป็นของตัวศุภาลัย ศุภาลัย PE นะครับอยู่ที่ 5.95 เท่าศุภาลัยนะครับเรามาดูตัวนี้กันนะครับศุภาลัย ไปดูที่บรรทัดกำไรครับเดี๋ยวดูซิว่าอสังหาเป็นยังไงมั่งนะครับโอ้โหบอกว่ากำไรนี่ ไม่ดีเลยนะอ่ะปี64 7,000 ล้าน65ยังโตเป็น 8,100 66เริ่ม drop ลงมาเหลือ 6,000 ล้าน67พยายามโตเป็น 6,100 6,200 ล้านแต่ปีนี้ครับครึ่งปีมาเนี่ยกำไร 1,500 ล้านโอ้โหอย่างนี้นี่ ปีนี้กำไรดูแล้วน่าจะ drop แน่นอนนะครับแล้วก็ยังไม่ดูไม่ค่อยดีนะกลุ่มอสังหาช่วงนี้ก็แบบไม่รู้นะครับแม้ว่าบางทีมันจะขึ้นตาม sentiment เนอะเดี๋ยวมีการลดดอกเบี้ยอ้าวกระตุ้นอสังหามีมาตรการกระตุ้นอสังหาแต่ว่า คือโอเคอะดอกเบี้ยมันลดลงจริงอะ เราไปกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดอะดอกเบี้ยถูกลงก็จริงอะแต่คนมันไม่มีเงินซื้ออะดอกเบี้ยมันจะถูกก็ไม่มีเงินซื้อนึกออกไหมครับมันจะมีมาตรการกระตุ้นอสังหากระตุ้นมันก็อาจจะกระตุ้นได้บางส่วนแต่ภาพรวมคนมันก็แบบมันเป็นของใหญ่อะของชิ้นใหญ่คือถ้ามันยังไม่ได้จำเป็นจริงๆอะไรคือช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันก็อสังหาเนี่ยต้องระมัดระวังนะใครจะซื้อบางทีมันขึ้นนะราคาขึ้นมันขึ้นตาม sentiment ตามอารมณ์อ่ะโอ้โหเดี๋ยวจะกระตุ้นอสังหานะเดี๋ยวจะลดดอกเบี้ยนะอะไรแต่ว่าก็ดูด้วยแล้วกันว่ามันกระตุ้นขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวก็รอดูในอนาคตสืบไปนะครับอ่ะต้องดูว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนนะครับอสังหาเนี่ยนะครับมันผ่านไปหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูจากผลประกอบการของภาพรวมแล้วกันนะครับไปดู ตัว ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนมันก็ drop ลงเนื่องจากกำไรมันน้อยเนอะเคยประมาณ 18-19% นะตอนนี้เหลือ 10% เอง เคยเกือบ 20 เนอะตอนนี้เหลือ 10% หมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในตัวศุภาลัย100 บาทปีนึงผ่านไปอ่ะกำไร10 บาทเมื่อก่อนเคยกำไร 18-19 บาทนะเห็นไหมครับแล้วก็ตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ margin ก็หายไปครึ่งนึงเนาะนะครับเกือบครึ่งอ่ะจาก24นะครับตอนนี้เหลือ14นะครับก็คือกำไรเมื่อเทียบกับยอดขาย ยอดขาย100 บาทเคยกำไร24 บาทศุภาลัยแต่ตอนนี้ยอดขาย100 บาทกำไรเหลือ14แล้วนะครับ PE อสังหา PE มันจะไม่สูงอยู่แล้วนะอ่ะตอนนี้เป็นยังไงครับเคย 7.3 5.3 5.9 5.7 ตอนนี้ก็ประมาณ6เท่าก็ไม่ได้ถูกมากๆอะไรเงี้ยแล้วอย่าลืมว่าอสังหาเนี่ย กำไรช่วงนี้มันจะไม่ค่อยแน่นอนแล้วมันมีโอกาสลดด้วยเนี่ยถ้ากำไรลด PE มันอาจจะเพิ่มก็ได้นะครับแต่ถ้าเราดูที่ PBV ถือว่าต่ำจริงเคย1เท่า1เท่ากว่าตอนนี้ 0.6 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าถ้าดูที่ Price per book หรือ PBV ตอนนี้ศุภาลัยก็ถือว่าไม่แพงครับเทียบกับในอดีตdividend เงินปันผลครับเคยประมาณ 4% 5% นะครับขึ้นมาเป็น 7% ปลาย 7% ปลายตอนนี้ทะลุ 8% ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นว่าเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไร ราคาเนี่ยนะครับมันปรับลงมาด้วยนะครับราคาเนี่ยมันปรับลงมาด้วยแต่ถ้าต่อไปในอนาคต กำไรมันลงเนี่ย dividend เงินปันผลนะมันก็อาจจะมีโอกาสลดลงด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับไปดูอันที่อันดับที่3อ่ะเป็นอสังหาต่อเนื่องเลยคือตัว AP นะครับ PE อยู่ที่ 5.86 เท่า ไปดูผลประกอบการซิอ่ะเป็นยังไงเทียบกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหแนวเดียวกันเลยคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆกันเลยไม่ดีนะครับอ่ะเรามาดูกำไรสุทธิครับปี64ครับกำไรอยู่ที่ 4,500 65 โตเป็น 5,800 5,900 นะ66 ยังโตอยู่เป็น 6,000 ล้านแต่ 67 เริ่ม drop แล้วเหลือ 5,000 แล้วปีนี้กำไรมาครึ่งปีนะครับมาประมาณสัก 1,800 ล้านทรงไม่ค่อยดีดูแล้วเนี่ยปีนี้กำไรน่าจะลดลงเทียบกับปีที่แล้วนะก็จะลดลง2ปีติดต่อกันนะครับ ROE ครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็ไม่ค่อยดีจากเคย 10 17% 15 16 17% เนี่ยปัจจุบันเหลือประมาณ 10% กว่า 11% ก็หายไปเยอะนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลง100บาทใน AP เนี่ยปีนึงผ่านไปเราจะได้ 10.9 เมื่อก่อนเราเคยได้ 17 นะเห็นไหมครับมันหายไปเยอะนะแล้วก็ตัวอัตรากำไรสุทธิหรือ margin ก็ไม่ดี นะครับ drop ลงนะครับเคยอยู่ที่ 15-16% ตอนนี้ประมาณ 10.5 นั่นหมายความว่ายอดขาย100บาท AP กำไร 10.5 เมื่อก่อนยอดขาย100บาทกำไรเกือบ 16 เห็นไหมมันหายไปเยอะนะครับต่อมาไปดูตัว PE นะครับ PE ตอนนี้ถ้าเทียบกับในอดีตก็อาจจะบอกว่าอยู่ในโซนด้านล่างแต่อย่าลืมครับว่า PE เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกำไรเพราะมันคืออะไรครับราคาหารกำไรถ้าเกิดกำไร drop ลงเนี่ย drop ลง drop ลงเนี่ย PE มีโอกาสเพิ่มเหมือนกันแต่ถ้าดูที่ PBV นะครับตัวนี้ก็ต้องถือด้วยว่าอยู่ในโซนด้านล่าง PBV นะประมาณ 0.6 เท่าเคยขึ้นไป 1 เท่าอ่ะประมาณ 1 เท่านะครับแต่ตอนนี้ 0.6 ก็คือลงมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัว dividend เงินปันผลนะครับจาก 4% กว่านะครับ 5% ตอนนี้ก็ประมาณสัก 7% นะครับ 6.98 7% แต่อย่าลืมนะครับเงินปันผลขึ้นอยู่กับกำไรด้วยกำไรลดปันผลมีโอกาสลดนะครับต่อไปครับไปดูอันดับที่2ตกเป็นของตัว AAV นะครับ AAV PE ครับ 2.92 เท่า 2 เท่าเหรอเอาตีว่า 3 เท่าอุ้ยทำไมมัน PE 2 เท่าเองอะเอ้ามันเป็นยังไงนะครับเราดู AAV ไปดูบรรทัดกำไรโอ้โห มันแบบผวนผันผันผวนเหลือเกินว่ะนะครับด้วยความที่ว่าคือไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นหุ้นวัฏจักรนะสายการบินอะไรพวกเนี้ยนะครับมันขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันด้วยมันขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับภาวะการท่องเที่ยวสถานการณ์ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับตอนที่เป็นโควิดเนี่ยแน่นอนปิดประเทศนู่นนี่เนี่ยก็ขาดทุนหนักเลยนะครับ 6,000 ล้าน 8,000 ล้านพอปี 66 ขึ้นมามีกำไร400ปีที่แล้วกำไรประมาณสัก 3,400 3,500 ล้านนะครับปีนี้เนี่ยกำไรมาประมาณ 1,600 ล้านแต่มีการคาดการณ์ว่าทั้งปีเนี่ยนะครับกำไรจะประมาณ 1,000 ล้านเท่านั้นเองนะครับแสดงว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ AAV เนี่ยจะประสบปัญหาการขาดทุนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ครึ่งหลังขาดทุน กำไรลดลงปีหน้ากำไรก็จะลดลงต่อเนื่องด้วยนะครับถ้ากำไรลดลงต่อเนื่องเนี่ย PE มันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่แล้วเราไปเจอหุ้นตัวนี้ PE 2 เท่า 3 เท่าเนี่ยอย่าลืม PE มันผันผวนมากตามกำไรเนาะถ้ากำไรมันดันลดฮวบหรือกลายเป็นขาดทุนเนี่ย นะครับ PE ก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลหรืออาจจะไม่มี PE เลยอันเนี้ยต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะยิ่งไอ้หุ้นที่เป็นพวกวัฏจักรหุ้นโภคภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยต้องระวังนะครับดู ROE ครับก็เนี่ยติดลบเนื่องจากขาดทุนเคยขึ้นมา 5% 35% 50% แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวเนี่ยครึ่งปีหลังกำไรจะไม่ค่อยดีมีโอกาสขาดทุนในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้ากำไรก็จะลดลงต่อเนื่องด้วยก็ต้องระมัดระวังนะครับตัวของ Margin นะครับติดลบเนื่องจากขาดทุนแล้วก็ขึ้นมา 1% 6% ปัจจุบัน 6% ก็คือกำไรเทียบยอดขายหมายความว่ายอดขาย100 บาทเนี่ยกำไรประมาณ6 บาทก็ไม่ได้สูงมากนะครับต่อมาไปดูตัว PE อย่างที่บอกครับเนี่ยขาดทุนไม่มี PE นะครับแล้วก็ PE 33 เท่า6 เท่า 2.9 แต่อย่าลืมครับครึ่งปีหลังมันจะขาดทุนแล้วปีหน้ากำไรก็ไม่ดีจะลดลงต่อเนื่องด้วยก็ต้องระมัดระวังนะครับ PBV นะครับเคย3เท่า6เท่า3เท่ากว่า3เท่าตอนนี้1เท่าถ้าดู PBV ก็อาจจะไม่ได้สูงแล้วตัวนี้นี่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะครับปันผลกูไม่เคยจ่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ไปดูอันดับที่1นะครับตกเป็นของตัว RCL นะครับโอ้ RCL เรือตู้นะครับตู้คอนเทนเนอร์ PE 1.88 เท่าเอาอีกแล้ว PE 1เท่า PE 2เท่ายังไงดีเอาไปดูดิว่ามันยังไงกันแน่นะครับตัวนี้ ไปดูที่บรรทัดกำไรครับโอ้โหตอนปี 64-65 นี่กำไรแบบสุดๆนะครับบ้าบอไปเลยนะครับ 18,000 ล้าน 24,000 ล้านตอนนั้นเป็นโควิดนะพอโควิดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างหยุดชะงัก เศรษฐกิจหยุดชะงักพอโควิดเริ่มดีขึ้นเปิดประเทศคนอัดอั้นเกิด pent up demand ต้องการจะนำเข้าส่งออกซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่าระวางเรือขึ้นพรวดทะลุปรอดแตกพอค่าระวางเรือขึ้นเยอะมากๆพวกนี้ก็กำไรมหาศาลเห็นไหมครับอาจจะเป็นช่วงที่กำไรมาก หลังจากนั้นก็โอเคกลับลงมาสู่ภาวะปกติไปอ่ะต่อมาครับปี 66 ครับกำไรเหลือ 1,500 ล้านเห็นไหมครับเราดูดินี่เป็นโภคภัณฑ์เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงโภคภัณฑ์คือบริษัทที่แบบ มันเหมือนกับว่ากำไรผลประกอบการจะไม่แน่นอนบางปีกำไรมากบางปีกำไรมาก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 บางปีกำไรน้อยบางปีขาดทุนเลยเนี่ยเราเห็นได้เลยกำไรจาก 24,000 ล้านเหลือ 1,500 นี่กำไรลดมากกว่า 90% นะครับกำไรลดลงเนี่ยติดมันจะบอกเลยปีนี้กำไรติดลบ 90% sentiment มันจะไม่ค่อยดีเห็นปะกำไรติดลบ 90% เห็นไหมไม่ค่อย work นะครับต่อมาครับปี 67กำไรกลับมาโตเป็น 9,000 ล้าน นะครับ 9,000 ล้านแต่ปีนี้ครับครึ่งปีกำไรมา 4,000 แต่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ว่าทั้งปีกำไรจะประมาณ 5,800 ล้านก็แสดงว่าปีนี้กำไร drop ลงนะจาก 9,000 ปีที่แล้วปีนี้เหลือประมาณ 5,800 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกำไรลด PE อาจจะเพิ่มแล้วปีหน้าครับปีนี้คาดการณ์5,800 ล้านปีหน้าคาดการณ์กำไร 1,800 ล้าน drop ลงไปหนักเลยคราวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า PE กำไรลดลงครึ่งปีหลังกำไรปีหน้าลดลงอีก PE ก็อาจจะเพิ่มไงเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะต้องระวังนะครับตัวที่ PE 1 เท่า 2 เท่า 3 เท่าแล้วเป็นโภคภัณฑ์แล้วเป็นหุ้นวัฏจักรพวกเนี้ย มันผันผวน PE มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาได้ถ้ากำไรมันลดนะครับROE ครับโอ้ก็เคยเป็น100นะครับลงมา70ลงมา3มันผันผวนมากเลยอ่ะจาก100ลงมา70จาก70ลงมา3จาก3ไป19 19มา22 23เห็นไหมเพราะนั้น กำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนมันจะผันผวนมากๆนะครับไปดูตัว margin ก็จะผันผวนเช่นกันนะครับเคย47ลงมาเหลือ5ไป25ตอนนี้21กำไรเทียบยอดขายก็คือยอดขาย100บาทเนี่ยจากกำไรเท่าไหร่เห็นไหมครับก็ผันผวนมากๆนะครับ PE นะครับ PE เนี่ย 3.6 0.8 0.8 โอ้ปีนั้นมันกำไรมันเยอะจริงๆนะครับ 24,000 ล้านเนี่ยนะครับน่าจะมากสุดในบริษัทแล้วนะครับ 0.8 0.8 นะ แต่ดูนะครับ 0.8 ไป 4 เนี่ยเห็นไหมมันก็เพิ่มขึ้นไปหลายเท่าตัวนะ4เท่าใช่ไหมมา 4.4 ตอนนี้ประมาณ 1.88 นะครับ 1.88 คือความถูกแพงจะดูด้วย PE เนี่ยไม่ค่อยได้ผลนะสำหรับตัวที่เป็นโภคภัณฑ์ดู PBV อ่ะพอได้ จาก 2 ลงมาเหลือ 0.5 0.4 0.5 0.4 ตอนนี้ถ้าดูอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ไม่ได้แพงนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า PBV เนี่ยมันอยู่มาสัก 0.4 เท่าก็ไม่ได้สูงนะครับ Dividend เงินปันผล หุ้นโภคภัณฑ์ปันผลจะไม่สม่ำเสมอนะครับบางปีอาจจะมากบางปีอาจจะน้อยบางปีอาจจะไม่จ่าย 1% เองเห็นไหม กลายเป็น19 19เป็น28จาก28ถ้าเราไปซื้อเพื่อหวังปันผลปีละ 28% อีกปีนึงมันจ่ายเหลือ 2% เห็นไหมครับอ่ะขึ้นมาเป็น 9% อะไรเงี้ยมันจะไม่ผันผวนขึ้นอยู่กับกำไรนะครับอ่ะและนี่ก็คือ 10 อันดับนะครับหุ้นที่ถูกที่สุดใน SET100ประจำเดือนตุลาคมนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ชอบเนื้อหาสาระแนวนี้นะครับอยากให้มีทุกๆเดือนไหมถ้าอยากให้มีทุกๆเดือนนะครับก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปให้ต่อหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อจะจัดให้ในทุกๆเดือนเลยนะครับส่วนมือใหม่คนไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาตั้งใจศึกษาเรื่องของการลงทุนอย่างจริงจังเนี่ยนะครับต่อมีไลฟ์นะครับชื่อว่ารายการสอนเล่นหุ้นมือใหม่ทุกวันจันทร์และก็วันพุธทาง YouTube ช่องอาจารย์ต่อนี้เลยนะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะทุกวันจันทร์และวันพุธเพราะฉะนั้นไลฟ์ของต่อสนุกสนานมากๆได้ความรู้มากๆอัปเดตทันต่อสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นนอกทองคำนะครับสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเราคุยกันทุกๆเรื่องนะครับมือใหม่โดยเฉพาะรายการนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับส่วนตอนหน้าจะเป็นเนื้อหาสาระดีๆแบบไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเพราะรับรองได้เลยว่าจะทั้งสนุกสนานได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้อะไรอีกมากมายแน่นอนเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าครับหลายๆคนถามเข้ามาเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับคอร์สออนไลน์ 5,000 สู่เงินล้านว่าจะเข้าเรียนได้ยังไงนะครับง่ายๆเลยขั้นแรกเนี่ย add ไลน์ add อาจารย์ต่อก่อนนะครับก็คือยิง QR code ตรงนี้นะครับ add เข้าไปเลยพอ add ไลน์ปุ๊บเนี่ยทักหาน้องแอดมินบอกว่าขอรับคอร์สฟรีเดี๋ยวน้องส่งให้ปุ๊บเรียนได้ทันทีคอร์สออนไลน์ 5,000 สู่เงินล้านเนี่ยนะครับฟังกับไม่ฟังชีวิตต่างแน่นอนถ้าไม่ฟังวันนี้แล้วมีโอกาสได้ฟังในอนาคตจะบอกกับตัวเองเลยว่ารู้อย่างนี้น่าจะฟังตั้งนานแล้วเป็นคอร์สที่ติดกระดุมเม็ดแรกให้กับมือใหม่ได้ดีมากๆต่อจะคุยให้ฟังว่าถ้าเราเริ่มต้นลงทุนหลักพันอยากจะสร้างพอร์ตหลักล้านต้องมีแนวคิดและวิธีการอย่างไรใครที่ไม่อยากเริ่มต้นแบบผิดๆนะครับขาดทุนตั้งแต่เริ่มคอร์สนี้อย่างน้อยต้องฟังสักครั้งหนึ่งในชีวิตรับรองได้เลยว่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่อย่างแน่นอน 100% ครับ